โอ้ยเหี้ยนิ้วกูสัตว์ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวสิ่งนี้กันนะครับ มันคือผมไปโกดังญี่ปุ่นมือสองมาเนาะก็ ของรีวิวจะมารีวิวหลายอย่างเลยแต่ก็ รีวิวไอ้พวกนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวไอ้ตัวหลังๆจะตามมานะครับ น่านี่ มันคือ กาชาปองกันดั้มคอลเลกชันนะครับปี2002ซื้อมาจากโกดังญี่ปุ่น30 บาทนี่นะครับ ถุงตัวเล็กนี่ โอ้ยเหี้ยนิ้วกูสัตว์ เลือดออกครับเรียบร้อย นี่นะครับ จะมีฐานแล้วก็พวกใบนี่นะ นี่นะครับ สัตว์เลือดยังไหลอยู่เลย โอ้ยช่างมันลูกผู้ชายเว้ยไม่ใช่ตุ๊ด โอ้ยเหี้ยนิ้วกูสัตว์ ชายชาตรีนี่นะครับ นี่มันก็มีใบโบชัวเบิร์กในแกปีหนึ่งด้วยกันนี่ นะครับ วันนี้โทรศัพท์ดับไปแล้วครับเลยก็ไม่ได้ถ่ายนี่ไอสัตว์อย่างเยอะ เท่าที่เห็นก็จะมีRX-78-2 นี่นะที่กำลังเล็งปืนแล้วก็มีท่ายิงปืนที่ อ๋อ RX-78 NT-1 เหรอเข้านะแล้วก็ guncanon ของผมนะแล้วก็จิมแล้วก็จิม 79 GS ไอพวกเนี่ยนะจะมาแกะดูนะนี่แล้วก็นี่นะครับยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะแพ้กูก็ไม่เจ็บหาย มันยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับแน่นอนครับตามสไตล์เรา ตัวเล็กแต่รายละเอียดแม่งดีว่ะ เห็นไหมมันจะสังเกตว่ารายละเอียดไม่เลอะเลยนะ มันนิดเดียวนะ ไม่ถึงตายหรอก นี่นะครับนี่น่ารักอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่นะครับ คือตัว rx-77-2 guncanon นะฮะ นี่ นี่นะครับ นี่ ไอ้พวกนี้ก็เก็บที่หลังนะ แม่งไม้ตัวเดียวทำผมร้องจากเลยนะ นี่นะครับ นี่นะ เฮ้ย นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้อง ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปผมจะมารีวิวอะไรก็ ติดตามเอาไว้นะครับนะ